สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ แม่ให้มาเก็บ แว่นแก้ว แม่จะกินกับน้ำพริกปลาร้าอึ้มแอว ก็เลยมาเก็บให้แม่หน่อย จริงๆว่าจะไม่ทำคลิปนะ <laughs> กะว่าเออจะเก็บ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 ดึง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  อดไม่ได้เนอะส่วนมากพวกเรานะ จริงๆว่าจะแบบเออรีบเก็บแล้วก็ จะล้างๆเอาไปให้แม่ แต่ขอ ไหนๆก็ไหนๆแล้วขอทำคลิปหน่อย เนี่ยพวกคนทำช่อง YouTube แล้วเป็นเงี้ย <laughs> ว่าจะเก็บนู่นว่าจะทำไอ้นี่กะว่าจะไม่ถ่ายคลิปนะ มันอดไม่ได้นะ อดไม่ได้จริงเนี่ยเก็บมาได้ตั้งเยอะแล้ว เพิ่งจะมานึกได้เออทำคลิปหน่อยก็ได้ <laughs> นี่ แว่นแก้วกับใบบัวบก เขาคนละอย่างกันเนี่ยแว่นแก้วจะกลมๆใช่ไหมเนี่ย ขยายก็ง่ายง่าย ถอนถอนดึงๆเนี่ยอย่างเงี้ย จริงๆเนี่ยมีรากเงี้ยก็ไปจิ้มจิ้มจุ่มจุ่มตรงไหนก็ติดหมดแล้ว แต่ดอกเขาเนี่ยแหละจะเป็นตัวที่ขยายเนี่ยเนี่ยดอกเขาเนี่ย เนี่ย ดอกเขาเนี่ยเห็นไหม โรยร่วงไปตรงไหนก็ขยาย เต็มไปหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยปลูกครั้งเดียวนะ เรามีกินตลอดเลย มีกระกระชายด้วยเอากระชายมาจุ่มไว้ ผักเป็ดก็มีผักเป็ด แต่แม่ไม่เอา ผักเป็ดนี่กินดีอร่อยนะ เนี่ยตัดกิ่งปักชำก็ติดง่ายๆดอกเดินก็ร่วงไปตรงไหนก็ติดเหมือนกันเต็มไปหมด เนี่ยอันเนี้ยดอกของ เห็นแว่นแก้วไหมนี่ เวลาร่วงไปตรงไหนนะโอ้ยเกิดมาเต็มไปหมดเลย เนี่ยเดี๋ยวร่วงตามพื้นดินเนี่ย เขาก็จะหรือไม่อะลมพาไปฝนพาไปเนี่ย ร่วงตัวไหนถ้าเจอดินก็งอกเลย อึ๊บ นี่ถอนมาเลย ได้กำเบลอ เต็มไปหมด ขึ้นตรงไหนก็ไปถอนตรงนั้นแหละ เนี่ย ดึงดึงนะ แก้ช้ำใน อึ๊บ นี่ อาเฮียก็ชอบกินเหมือนกัน ป๊าป๊าเราก็ชอบกิน ถอนไปเยอะๆเลย มีเยอะ ซุกๆซ่อนๆ หลังบ้านก็มี เต็มไปหมด ขยันลงคลิปกันนะจ๊ะพวกเรา ลงไปเรื่อยๆ เหนื่อยก็พัก ไม่อยากเหนื่อยลงคลิปสั้น short video ไปตามซับมา short video ก็ตามซับมาได้ แต่ก็ไม่รู้ใครมากดเหมือนกัน เต็มหมด <laughs> ไม่รู้ใครมาดูว่าวิวเวิลด์ ฮะ จิตวิทยาทางการตลาดด้วยเนี่ย <laughs> ฮะ เป็นจิตวิทยาทางการตลาดด้วยเนี่ย ฮะ Psychology of Marketing ได้ อึบ ดึงมาแบบนี้ ไปแล้ว พามาเก็บเฉยๆ ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาในช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกๆคน ขยันลงคลิปไปรัว ช่องเกษตรช่องปลูกผักเป็นช่องเจาะกลุ่ม ลงไปแบบรัวๆเลย เดี๋ยวมีคนมากดติดตามเองแหละ คนที่กดติดตามเราคือคนรักการปลูกมือใหม่หัดปลูก คนรักการเกษตร นะจ๊ะ เหนื่อย แค่นี้นะ